เรามีความคืบหน้ามาตรการปราบอาชญากรรมออนไลน์มาฝากกันค่ะ
ครับ อืม
โดยเรื่องนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ ก็ได้มีการสั่งการในที่ประชุมครม.นะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และการหน่วยงานความมั่นคงค่ะเร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์ โดยให้ประสานกับทางการจีนนะคะ ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกว่าจะมีการออกคำสั่งย้ายข้าราชการระดับสูงของไทยนะ
อืม
ที่ว่ามีส่วนไปพัวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์นี่แหละค่ะ และการในส่วนของการตัดสัญญาและการระบบสื่อสารโทรคมนาคมฟังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่ว่าตรงข้ามกับปอยเปตกัมพูชานั้น การมีการให้กสทช.ดำเนินการขั้นเด็ดขาดไปแล้วค่ะ
ครับส่วนเรื่องมนุษยธรรมนะครับรัฐบาลไทยคำนึงถึงตลอดนะครับจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็เปิดรับผู้ป่วยจากประเทศเมียนมาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลไทยได้นะครับและอนุญาตให้รถยนต์ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาเติมน้ำมันได้แต่ห้ามถูกไปนะให้เติมในทั้งได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาตรการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังให้สิ้นซากตามนโยบายของท่านนายกนะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนี่แหละเก็บเกกบ เปลี่ยนสรุปมาตรการนะครับนะภายใน15วันมาตรการที่ส่งเนี่ยภายใน30วันโดยประสานกับ DSI นะครับแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางของสทช.ดำเนินการเรื่องการตัดสัญญาณด้วยพ้นดังกล่าวกำลังย่อมมาไรแต่ว่านี่ก็ปรากฏว่าเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจากเมืองเมียวดี
ค่ะ
พม่าเนี่ยนะครับเดินเข้ามาประเทศไทยเนี่ย20สัญชาติเลย
อืม ค่ะ
261คนนะครับแล้วก็เราจะส่งกลับประเทศกันในวันนี้นะครับแล้วก็ทราบว่านะครับใน200ว่าคนเนี้ยก็มีหลายประเทศนะคือมาเนี่ยต้องใช้หลายประเทศเพราะ20ประเทศเนี่ยเพราะต้องใช้ภาษาในการลอกไงในการโทรไปลอกกันนะครับแล้วก็ทำเป็นเมืองเลยและยังมีอยู่ในเมืองนี้อีกประมาณ
อืม อืม ค่ะ
7,000 คนโอ้โหนะครับและที่จังหวัดตากที่พบพระเนี่ยทางด้านของท่านรองนายกเองบอกต่อไปจะมีมาตรการในการทำรั้วนะ55
ค่ะ
กิโล
อา
กันแนวชายแดนกันไปเลยนะครับแล้วก็ตัดเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องสัญญาณโทรศัพท์
ค่ะ อืม
จะตัดไอ้สินสากทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ